เอาไหนลองต่อให้แม่หน่อยสิคะ ต่อให้แม่ดูหน่อยสิคะ ทำยังไงต่อยังไงคะ
แม่
คะ เอาเล่นแบบนั้นเหรอคะ
แม่
จ๋า
แม่ แม่ ตาตาตา
ต่อให้แม่ดูหน่อยสิคะ ต่อตัวต่อให้แม่ดูหน่อยสิคะ
ตา
นี่ไงคะ
อืม
นี่นี่ต่อให้แม่ดูหน่อย เร็ว
อืม
อืม
อืม อืม
แม่ช่วยแม่ช่วย อ้าว เอาสีเหลืองใหญ่ค่ะ สีเหลืองใหญ่ก่อนค่ะ สีเหลือง สีเหลืองกับสีฟ้าค่ะลูก ได้ไหมคะ สีฟ้าอยู่ไหนคะ
นี่บาย
นั่นสีชมพู สีเหลือง
เอีย
สีฟ้าอยู่ไหน อยู่ข้างหลังไหมคะ หาดูซิข้างหลังมีไหมคะ นั่นสีม่วง
อืม อืม
เอาสีฟ้ามาใส่สิคะ
ไป
นั่นสีอะไร สีเหลือง สีฟ้าค่ะ อยู่ข้างหลังหนูไงคะลูก
ใจ
อยู่ข้างหลัง
อืม
อ่า
ย
นั่นแหละค่ะ สีฟ้า เก่ง แล้วสีอะไรต่อคะ สีแดง
อืม
สีแดงอยู่ไหนคะ
อื มเย็น
นั่นเหลืองค่ะ นี่สีอะไรคะ อยู่ข้างหน้าหนูมองไม่เห็นเหรอคะ
อื
อ่าสีชมพู
ม
สีชมพูค่ะ
ใจ ใจ
สีแดงค่ะลูก
อืม
สีชมพู นี่สีชมพูค่ะ แล้วสีอะไรคะ สีเหลือง เก่งไหมคะ
กิน
ถูกไหมคะ เก่งจังเลย ถูกใจไหมคะ
อยู่ใจ
ถูกใจ ถูกใจ <laughs> ส่งจุ๊บแล้ว ส่งจุ๊บ ส่งจุ๊บให้แม่หน่อย
จุ๊บ
เอ้ย